สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ผมจะขอร่วมรำลึก สิบสาม ปี พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งก็เป็นการที่พี่น้องประชาชนชาวไทย หลายท่านนะครับที่ได้แลกเลือดเนื้อชีวิตเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ เมื่อวานนี้ครบรอบ สิบสาม ปีครับ เราไปร่วมรำลึกกันนะครับ แฮชแท็ก ม็อบ สิบเก้า พฤษภาหกหก นะครับ แล้วก็ สิบสาม ปีเมษาพฤษภาห้าสาม นะครับ เหยื่อลูกหลงจากอาวุธทหารนะครับ คุณประจวบเจริญทิพย์ ถูกยิงเส้นเลือดขาดวันที่เสียชีวิต สิบเก้า พค ห้าสาม อายุ สี่สิบเก้า ปี สามเหลี่ยมดินแดง อาชีพเก็บขยะ สถานะผู้สัญจรผ่านที่เกิดเหตุ เสียชีวิตเก็บขยะอาวุธที่พบไม่มีนะครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าคนรีทวีตไป หมื่นสามพัน นะครับ จากทะลุแก๊สเหมือนกันครับ มาเรียกร้องประชาธิปไตยและได้ความตายจากรัฐไทยนะครับ อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ สุเทพ เทือกสุบรรณยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเลยครับ นี่จากบก.หลายจุดทวีตนะครับ เด็กชายคุณากรศรีสุวรรณนะครับ นี่ฮะ ถ้าตอนนี้มีชีวิตอยู่น่าจะ ยี่สิบ กว่าๆแล้วเนาะเก็บตกม็อบ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหก รำลึก สิบสาม ปีนะครับ แกนนำติดคุกฆาตกรยังลอย
เดี๋ยวพวกผมทั้งหมดจะเล่าให้ฟัง ประเทศที่เสือดำหน้า
อันนี้ปล่อยเพื่อนเรานะครับ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีกิจกรรมรำลึก สิบสาม ปีคนเสื้อแดงมวลชน วางดอกไม้บรรเลงเพลงนักสู้ธุลีดินครับน้องตะวันก็ร่วมด้วยนะครับ ตอนนั้นเธอก็คง เจ็ดแปดขวบนะครับ
คนรุ่นใหม่ก็มาร่วมวางดอกไม้นะครับไว้อาลัยนะครับนี่เป็น
เป็น
พี่บาสพี่บาส
ถือว่าเป็นราษฎรปฏิวัติ ส่วนหนึ่งครับที่เอา ชีวิต เข้าแลกนะครับ กองกำลัง ทหาร ของรัฐบาลอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ ในยุคสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทหาร อาวุธครบมือจะบุกเข้ามากลางเมืองขนาดนี้ ประยุทธ์ จันทร์โอชาประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับมีส่วนนะครับ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่ ก้าวไกลนะครับนำพลเอกประวิตร เข้ามาแก้แค้นนะไม่ใช่แก้ไข เก็บตกม็อบประชาชนปลดแอกเผด็จการหน้าโง่เก็บตกม็อบ รำลึกสิบสามปีสังหารคนเสื้อแดง น้องหยกน้องหยก น้องหยกก็น่าจะกี่ขวบแล้ว สามขวบหรือเปล่าน้องหยก ทศพร อันนี้ ย้อนรอย สิบเก้า พฤษภาประวัติศาสตร์ไม่เคยลืม ของคนเสื้อแดงเอี้ยสั่งฆ่าหาสั่งยิง
ชนสส เพราะ พรรคอื่น ไม่ได้มีการร่วมต่อสู้กับคนเสื้อแดงเลยแม้แต่นิดเดียวณวันที่มีเหตุการณ์ปี ห้าสอง ห้าสาม พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเดียวที่ยืนอยู่กับประชาชนสสของพรรคเพื่อไทยคือคนที่ยืนอยู่กับประชาชนในพื้นที่การชุมนุมและพื้นที่
ที่นี่มีคนตาย เก้าสิบเก้า ศพฆาตกรยังลอยนวลนะครับ เสื้อแดงฆ่าไม่ตายทำลายไม่หมด หมอทศพรก็ไปเป่า เมาออแกน อันนี้พี่น้องทยอยมานะครับพี่น้องทยอยมา พี่อเล็กโชคล่มพึกนะครับ Impunity ยุติพ้นผิดลอยนวล อภิสิทธิ์สุเทพผู้เกี่ยวข้องสลายชุมนุมเสื้อแดงทั้งหมดต้องถูกลงโทษครับต้องถูกลงโทษ ใครฆ่าปรัชญาแซ่โค ตอนนั้นเขาอายุยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้ถ้ามีชีวิตอยู่อายุสามสิบสี่นะครับอาชีพรับจ้าง บาดแผลกระสุนทำลายตับหัวใจโดยมีบาดแผลกลุ่มที่หนึ่งทะลุกล้าม เนื้อหลังซี่โครงด้านขวาหลัง สิบถึงสองทะลุตับไตขวา ขั้วลำไส้กระบังลม พบโลหะทรงกลมฝังตัวบริเวณกระดูกสันหลัง ส่วนเอวท่อนที่หนึ่งและกล้ามเนื้อ ส่วนอกด้านซ้ายทิศทางขวาไปซ้ายล่างบนถูกยิงด้วยกระสุนลูกซองหนึ่งนัด ทะลุแก๊สเหมือนกันนะครับเลือกตั้งครั้งนี้ได้รัฐบาลเสียงประชาชน ประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพคืนสู่ประชาชนทวงคืน ความเป็นธรรมให้คนเสื้อแดง วีรชนเสื้อแดงยังไม่ได้รับความยุติธรรมนี่ฮะ โอ้หลายท่านนะ หลายท่านครับหลายท่าน เห็นเขาว่าตรงนั้นห้าสิบเก้าศพมั้ง เฉพาะ ช่วงพฤษภานะครับ
จะมีกี่คน
อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ผู้ยืนหยัด ทวงความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงถูกต้องครับ นี่ฮะคุณปรัชญาแซ่โค ขี่รถจักรยานไปส่งแฟนอาวุธไม่มี เสื้อแดงต้องไม่ตายฟรีนะครับเสื้อแดงต้องไม่ตายฟรี คนสั่งฆ่ายังลอยนวลนะครับ คนเป็นถูกใส่ร้ายคนตายถูกกล่าวหาคนสั่งยังลอยนวลคน คนสั่งยังลอยหน้าคนฆ่ายังลอยนวล เมื่อวานนี้ปิดทางเชื่อมด้วยนะ ขอบคุณประชาไทยครับ ปิดทางเชื่อมแยกราชประสงค์ตำรวจให้เหตุผลเนื่องจากมีการชุมนุม สิบเก้า พฤษภาคม หกหก กิจกรรมรำลึก สลายการชุมนุมเสื้อแดง ห้าสาม บริเวณ แยกราชประสงค์ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีผู้สื่อข่าวรายงานทางเชื่อมบริเวณห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ระหว่างสถานี บี ที เอส ชิดลมและสยามถูกปิดครับ อืมทำไมไม่เปิดนะกลัวอะไร อภิรักษ์คงสมพงษ์อดีตผบทบที่ตอนนี้มีตำแหน่งรองเลขาธิการ สำนักราชวังเป็นหนึ่งในผู้ปฏิบัติการในการสลายชุมนุมเสื้อแดงปี ห้าสาม สององคมนตรีในปัจจุบันมีบทบาทล้อมข้างคนเสื้อแดง สิบสาม ปีก่อนดาวพงษ์ตอนนั้นเป็นเสนาธิการ กองทัพบกวางแผนในการปฏิบัติกัมปนาทรุดดิษฐ์ตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ มติชนครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเดินทางมาร่วมงาน สิบสาม ปีสลายชุมนุมเมษาพฤษภา ห้าสาม ที่แยกราชประสงค์ร่วมกับธิดาถาวรเศรษฐ์ประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้สละชีพ
ขันตุสัพพเทว สัพพสังฆา
ขอให้ดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้น
เวนัส
มีความสุขได้รับรู้นะครับ ยังมีผู้ที่
วันตุ
นึกถึงอยู่เบื้องหลังและทวงความยุติธรรมให้ทุกท่านอยู่ครับ มาติชนครับ น้องตะวันนักกิจกรรมทางการเมืองเดินมารำลึก สิบสาม ปี ที่แยกราชประสงค์โดยมีผู้เข้าไปถ่ายขอถ่ายภาพอย่างต่อเนื่องครับ นี่แหละครับ ในราษฎรปัจจุบันนะครับ เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็ยกเรื่องระดับสิทธิพลเมืองนะครับสิทธิพลเมือง ให้กับสังคมไทยนะอดอาหารนี่ห้าสิบวันนะครับ อันนี้คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อโพสต์รายละเอียดเสนอแก้ พระราชบัญญัติประชาชนให้ฟ้องผู้เสียหาย ให้ผู้เสียหายฟ้องคดีเองได้นะครับ หรือคดีคนเสื้อแดงถูกยิงตายในการชุมนุมปี ห้าสาม นี่ครับ ไร้หลักฐาน เยี่ยมเลยครับ ผมรอสองท่านนี้มานานโทษถึงประหารฆ่าประชาชนไปหลายศพ เดี๋ยวก็รู้ว่ามีพยานหลักฐานหรือไม่ ต้องโดนสิครับ อันนี้น้องหยกนะ ม็อบ สิบเก้า พฤษภาจริงๆ แฮชแท็ก สิบสาม ปีเมษาพฤษภาห้าสาม สยามเมืองยิ้มนี่ฮะ นี่เข้าไปขุดมา นี่กลางเมืองฮะ นี่ดูสิครับแฟนรายการทำได้เหรอ ทำได้เหรอ อภิสิทธิ์สุเทพต้องรับผิดชอบนะครับ แต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง สั่งสังหารประชาชน And unfortunately some people die โชคไม่ดีมีคนตาย
ใหญ่ใส่ถุงปุ๋ย
ตอนนี้พวกกปปสนะ สิบไม่เคยลืมพี่ ชายไม่ทราบชื่อ เราคงเป็นคนเสื้อแดงที่ไม่ดีพอสำหรับคุณ
แม้กระทั่งความเป็นเสื้อแดงคุณก็อยากจะพรากหรือขโมยจากเราไป เพราะเพียงเพราะเรายังอยู่กับทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยอะ เราก็ไม่ชอบทำเราไม่แม้แต่
คุณแขก คำผกานี่ฮะ ล้มแล้วอย่าซ้ำล้มแล้วอย่าซ้ำ คู่หูพลซุ่มยิงขณะที่พลซุ่มยิงลั่นไก ใส่คนเสื้อแดงที่ขว้างระเบิดขวดก่อนจะยิงไปอีกหนึ่งนัด นี่ ใครเป็นผบ.ทบ.ต้องรับผิดชอบนะตอนนั้น ใครเป็นรัฐมนตรีกลาโหมต้องรับผิดชอบนะว่ากันว่า คุณประวิตรมั้ง เป็นรัฐมนตรีกลาโหมประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นผบ.ทบ.หรือไม่ก็อนุพงษ์เผ่าจินดาครับก็สองคนนี้ที่มี โอ้ยประชาชนเก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกิน อีกความหดหู่ของการสลายการชุมนุมปีห้าสามคือทหารกล้าเข้าไปยิงในวัด ปทุมนะครับซึ่งเต็นท์พยาบาลตั้งอยู่ทำให้พยาบาลอาสา และเจ้าหน้าที่อาสามูลที่ปอเต็กตึงเสียชีวิตคุณกมลเกตอาคาฮาต ตอนนั้นเธออายุยี่สิบห้านะครับ ถูกยิงสิบนัดนะครับ กระสุนทะลุศีรษะ ถ้าวันนี้เธอมีชีวิตอยู่ก็อายุสามสิบแปดนะครับ คุณอัครเดชขวัญแก้วกระสุนทะลุเข้าในช่องปากนะครับที่เต็นท์พยาบาล ถ้าวันนี้อยู่ก็อายุสามสิบห้านะครับคุณมงคลเข็มทองอายุสามสิบเจ็ด ถ้าวันนี้อายุมีอายุอยู่ก็อายุห้าสิบนะครับ กระสุนทำลายปอดตับหัวใจเป็นอาสามูลที่ปอเต็กตึงนะครับ รีทวีตไป ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครับ วันนี้วันนี้เลยครับสี่ชั่วโมงที่แล้ววันนี้สิบสามปีก่อน หลังทหารเข้าสลายการชุมนุมประท้วงคนเสื้อแดงหรือนปช.
ถ้าอาจารย์ ยู ดี ดี News ครับธิดาถาวรเศรษฐ์ฝากแปดข้อถึงรัฐบาลใหม่ขอกำลังขอประชาชนให้กำลังใจ ให้จัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้นะครับ ขณะเข้าตรวจค้นอาวุธแต่ไม่พบอาวุธ รถหุ้มเกราะนี่ฮะแฟนรายการดูที่เข้าไปปราบคนเสื้อแดงต้องขนาดนั้นเลยอ่ะ สิบสามปี นี่พี่โด่งนะพี่โด่ง เริ่มทยอยวางจุดเทียนรำลึก นายอัธชัยชุมจันทร์ ผู้ยืนหยัดทวงความยุติธรรมให้คนเสื้อแดง ครับผมก็ร่วมรำลึกนะครับ สิบสาม ปีเมษาพฤษภาห้าสาม ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ